และเนี่ยมันก็น่าสงสัยว่าอยู่ดีๆคนก็มาตั้งคำถามเรื่องนี้ เปิดประเด็นโดยเพจหลายๆเพจที่อยู่ดีก็เปิดประเด็นตั้งคำถามอย่างท่านอาจารย์จตุรงค์หรือใครหลายคนก็ออกมาพูดแค่อยากรู้ว่าทุกวันนี้เออหลวงพ่อดูแลผู้ป่วยคนไข้เท่าไหร่เป็นเด็กเท่าไหร่เป็นเป็นผู้ใหญ่เท่าไหร่ ผู้ติดเชื้อนี้แล้วผู้และผู้ป่วยเหล่านี้มีที่มาที่ไปยังไง แล้วก็การที่มันมี บุคคลบางกลุ่ม กล่าวโทษว่าทางวัดปฏิเสธการรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อจริงหรือไม่ จริงหรือไม่ จริงหรือไม่ มีการปฏิเสธการรับเคสผู้ป่วยด้วยใช่ไหมแล้วทำไมถึงละเออทำไมถึงปฏิเสธเนี่ยเรื่องแบบนี้มันจะต้องนำไปสู่การชี้แจง ต้องชี้แจงนะคะถามว่าทำไมต้องชี้แจงต้องชี้แจงค่ะเพราะว่า ภาพของผู้ป่วยภาพของการดูแลคนป่วยภาพของการรักษาคนป่วยภาพของวัดพระบาทน้ำพุซึ่งเป็นที่พึ่งของคนป่วย โรคเอดส์ กับเรื่องของการรับบริจาคมันตัดขาดกันไม่ได้เพราะถ้า วัดพระบาทน้ำพุไม่มีเรื่องของผู้ป่วยของการดูแลรักษาผู้ป่วยนะ ดิฉันว่า คนในสังคมก็ไม่ได้มีความรู้สึกที่อยากจะ ร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะในการที่จะบริจาคเงินให้กับวัดพระบาทน้ำพุ เยอะขนาดนี้ เข้าใจไหมเข้าใจไหมดิฉันพูดกลางๆนะคะดิฉันพูดกลางๆดิฉันพูดกลางๆก็นั่นแหละมันมาถึงคราวที่ที่วัดแล้วก็หลวงพ่อต้องพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เออ นั่นแหละลูกคือดิฉันเข้าใจความรู้สึกเลยดิฉันไม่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 บังอาจไม่กล้าแม้แต่จะคิดในการจะกล่าวโทษหลวงพ่อหรือมองหลวงพ่อในทางอกุศลไม่เลยไม่กล้าคิดเลยไม่กล้าคิดเลยอันนี้พูดตรงๆด้วยความเคารพของลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อด้วยนะคะแต่เพียงแต่ว่าเรื่องนี้มันไม่สามารถผ่านไป โดยการสงบนิ่งโดยที่ไม่มีการชี้แจง ทำไม่ได้ ต้องชี้แจงและถ้าเคลียร์ทุกประเด็น เคลียร์ทุกประเด็นจนสิ้นความสงสัยของผู้คนในสังคม หลวงพ่อจะยังคงเป็นพระโพธิสัตว์ มีคนยกย่องอ่ะคนคนหนึ่งแล้วก็คือหมอบี
อุ้ย
ยกย่องหลวงพ่อว่าคือเป็นพระโพธิสัตว์
พูดดีมาก
ของผู้ป่วยโรคเอดส์ใช่ไหมครับ ท่านเป็นพระโพธิสัตว์อ่ะโอเคจะยกย่องกันอะไรก็ว่าไปยังไงก็ว่าไปถ้าท่านสามารถผ่านการพิสูจน์ ความหมดจดไปได้ท่านก็จะยังคงเป็นพระโพธิสัตว์ของผู้ป่วยและผู้ยากไร้ต่อไปได้ มันมีแค่นี้ มันมีแค่นี้เลยมันไม่มีมากไปกว่านี้ ที่จะต้องชี้แจงที่จะต้องชี้แจง นะ นะคะประเด็นนี้ก็เดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้ว่ารายการโหน รายการโหนเขาจะ พูดเรื่องประเด็นไหนต่อแต่พี่พุทธเขาตามดิฉันดูอ่าลุยชนข่าว เมื่อคืนนี้ทุกคนช่วยกดตะกร้าสั่งทุเรียนทอดด้วยนะขออนุญาตเล่าเรื่องนี้ไปด้วยแล้วก็ขออนุญาตขายของไปด้วยนะคะเพื่อไม่ให้มันเสียประโยชน์เพราะว่าดิฉันคือแม่ค้าดิฉันต้องพูดตรงๆนะคุณไม่ต้องด่าดิฉันเลยดิฉันยอมรับ ว่า เอ่อ
ครับ
ขายของว่าคนนั้นคนนี้แล้วก็ขายของเอ้าก็กูเป็นแม่ค้า มึงลองคิดดูขนาดแม่ค้าที่มันนั่งอยู่ในตลาดสดมันยังเมาเรื่องนั้นเรื่องนี้กันได้เลยแล้วกูขายของออนไลน์แล้วกูเมาเรื่องอื่นไม่ได้แล้วกูต้องมานั่งอ่ะกดตะค่ะกวนมีทอดมีทอดมีกวนมีกดตะกร้าด้วยค่ะเออถุงใหญ่สองร้อยห้าสิบกรัมมึงคิดว่าคนจะดูไหม
อืม เออ ใช่
ก็ต้องเมาหมอยกันไปก็นี่คือแม่ค้าไงแม่ค้าในตลาดสดกูก็ต้องเมาเรื่องนู้นเรื่องนี้เอออ่ะไม่มีลูกค้าก็เมาอ่ะพอมีลูกค้าถามก็หยุดก่อน
อืม
มันก็เป็นเรื่องปกติแต่ขอให้เชื่อเถอะว่าในหลักการที่พูดที่เมาไม่มีการใส่ร้ายป้ายสีให้ใครแน่นอนดิฉันไม่ทำ ดิฉันไม่ทำเนี่ยที่ดิฉันพูดมาดิฉันพูดจากการที่ ดิฉันพูดจากการที่ดิฉันดูข่าวนะและติดตามข่าว ย้ำเลยว่าดิฉันไม่ใช่ตัวต้นข่าว ไม่ใช่ตัวปล่อยข่าวด้วยเป็นคนตามข่าวเหมือนทุกคนเพียงแต่ว่าดิฉันเป็นคนชอบจับใจความอ่ะเวลาข่าวเขานำเสนอเพจเขานำเสนอมันมีข้อมูลมาแบบนี้แบบนี้ดิฉันก็เอามาขย้อนดิฉันย่อยเสร็จแล้วก็เอามาขย้อนให้พวกคุณได้ได้ได้ฟังในในเวอร์ชันที่มันเข้าใจง่ายไม่ต้องประดิษฐ์คำพูดอะไรเยอะแยะอะไรแบบนี้ เอามาเอามาขย้อนให้พวกคุณได้อ่ะไปคิดต่อ
อืม
ไปติดตามต่อ
แล้วแบบเนื้อข่าวดีขนาดนี้อ่ะขายของดีด้วยเออ
อืม กดตะกร้าได้เลยใช่วิเคราะห์ดิฉันก็ตั้งคำถามเนาะแต่อันไหนที่ดิฉันโยนคำถามดิฉันก็จะบอกว่าดิฉันโยนคำถามลงไปนะเอออันเนี้ยดิฉันโยนคำถามเช่น ดิฉันโยนคำถามเรื่องที่ว่าดิฉันดิฉันสงสัยเรื่องที่ว่า อ่ะอันนี้พูดถึงวัดก่อนนะวัดพระบาทน้ำพุสรุปแล้วคืออะไรมันคืออะไรในความสงสัยของดิฉันก็คือภาพความเข้าใจของดิฉันและพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศมีความเข้าใจว่าวัดพระบาทน้ำพุมีความขาดแคลนอยู่เสมอมีความไม่เพียงพออยู่เสมอในเรื่องของเงินทุนไม่ว่าจะเงินวัดเงินมูลนิธิหรือเงินบริจาค ไม่เพียงพอหลวงพ่อจึงต้องเหน็ดเหนื่อยแบบไม่มีที่สิ้นสุด อันนี้อันนี้ในความเข้าใจของดิฉันและพุทธศาสนิกชนนะคะว่า ทำไมหลวงพ่อต้องเหนื่อยทุกวันหลวงพ่อท่านเหนื่อยทุกวันหลวงพ่อท่านอุทิศตนทุกวันนั่งบางทีฟีลลิ่งแบบนั่งรถเข็นขาเจ็บขาพลิกขาแพงเดินไม่ได้อ่ะก็ต้องนั่งรถเข็นลูกลูกลูกศิษย์ก็เข็นไปเข็นไปตามแหล่งชุมชนไปบ้านจัดสรรไปตลาดไปสำเพ็ง อะไรแหละแต่ละทุกที่ที่ต้องไปเอาเข็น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 ไป ไปรับบริจาคเงินเข้าใจว่ารับเพื่ออะไรเพราะว่าต้องดูแลผู้ป่วย ต้องดูแลผู้ป่วยผู้ป่วยในวัดต้องเยอะต้องดูแลและมันไม่เพียงพอถ้าหลวงพ่อไม่มาถ้าหลวงพ่อไม่รับบริจาคถ้าหลวงพ่อไม่มาบิณฑบาตวัดจะอยู่ไม่ได้วัดพระบาทน้ำพุคงต้องปิดตัวลงผู้ป่วยคงไม่มีที่พึ่งโอเคอันนี้คือภาพที่ ดิฉันคิดว่าตัวดิฉันและทุกคนในสังคมพุทธศาสนิกชนในสังคมทุกคน เข้าใจรับรู้และเข้าใจแบบนี้ใช่ไหมถ้าใช่พิมพ์มา แต่ แต่ประเด็นคือ ในมุมหนึ่งที่เราไม่เคยรับรู้มาก่อนย้ำนะคะว่าดิฉันก็ไม่ได้เคยรับรู้มาก่อนแม้จะมีคนพยายามพูดให้ดิฉันฟังเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แต่ดิฉันไม่เชื่อ ทุกคนเชื่อไหมขนาดดิฉันดูแบบดิฉันจะไปเห็นว่าดิฉันพูดแบบเนี้ยพูดเรื่องพระทุกคนคิดว่าไอ้แพรรี่มึงมาอีกแล้วใส่ร้ายพระหรือเปล่านู่นนี่นั่นทุกคนเชื่อไหมกับเคสวัดพระบาทน้ำพุดิฉันไม่เชื่อนะ ที่ดิฉันเคยโพสต์ไงบอกว่าดิฉันเคยอ่ะนั่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยแหละใส่ชุดไปทำงานที่ลพบุรีรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะ มันเป็นงานมหาลัยไปบรรยาย ของมหาลัยลพบุรี ก็ไปแล้วเผอิญว่าดิฉันมีคนรู้จักอย่าไประบอกเลยว่าใครเดี๋ยวเขาเดือดร้อนเขาเป็นคนลพบุรีเลยเขาอยู่ลพบุรีแล้วดิฉันก็พูดว่าเนี่ยเออคนลพบุรีเนี่ยเนาะ มีวัดพระบาทน้ำพุมีท่านดูแลผู้ป่วยนู่นนี่นั่น แล้วเขาอยู่ดีเขาก็พูดมาคำหนึ่งอยู่ดีๆนะคะเขาก็พูดมาคำหนึ่งว่า มันไม่ได้เป็นแบบที่อาจารย์รับรู้หรอกนะคะเอ้า เราก็ได้เก็บแต่ในความในใจว่าเอ้าทำไมพูดอย่างนั้นคือว่าเอาจังสั้นล่ะ คือว่าเอาจังสั้น ว่าจังสั้นใดจังใดไอเราอะรู้สึกไหมทุกคนเข้าใจฟิลไหมเราไปบ้านใครเราไปเที่ยวบ้านใครเราไปเที่ยวจังหวัดใคร
อืม
เราก็พยายามจะพูดเราก็รู้สึกว่าเออถ้ามาเรามาจังหวัดนี้เราควรจะยกเรื่องสิ่งดีๆในจังหวัดเขาเพื่อให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราชื่นชมจังหวัดเขา เราชื่นชมจังหวัดเขาเราชื่นชมสิ่งดีๆในจังหวัดเขาถ้าเป็นถ้าเป็นคนทั่วไปเหมือนดิฉันมาโคราชเนี่ยอาทิตย์ดิฉันแบบพูดถึงย่าโมว่าเออดิฉันก็เคารพท่านนะย่าโมท่านก็มีประวัติศาสตร์นู่นนี่นั่นสมมตินะหรือดิฉันไปบุรีรัมย์ดิฉันพูดถึงเรื่องของ ปราสาทเขาพนมรุ้งหรืออะไรเนี่ยที่มันแบบ อะไรแบบเนี้ยที่เราพูดถึงหรือพูดถึงคนคนนั้นคนนี้ที่เขามีชื่อเสียงแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบยกเราแบบ อะไรอะเราแบบ ชื่อยกย่องให้เกียรติจังหวัดเขาผู้คนในจังหวัดเขาอะไรเงี้ยแต่พอดิฉันพูดถึงเคสนี้ทำไมเขาถึงพูดงี้เราก็ถือว่าเอ้าคือว่าจังสัน คิดในใจคือว่าจังสันล่ะ ฉันก็อุตส่าห์จะอวยยศอวยอะไรให้ให้พระให้อะไรในจังหวัดเธอนะแล้วทำไมเธอพูดเธอดันมาพูดว่า มันไม่ได้เป็นแบบที่อาจารย์รับรู้มาเอ้า และดิฉันไม่เชื่อนะทุกคนดิฉันดิฉันได้แต่เก็บได้แต่เก็บความ เก็บความอะไรได้เพลง
แอบเก็บความในใจ
ความในใจ
ไว้ภายในแว่นเลแบนสีดำเออ
เออเออนั่นแหละได้แต่เก็บความในใจไว้ภายในแว่นเลแบนสีดำไม่พูดเลยใช่ก็ไม่พูดต่อไม่เอาแหละดิฉันไม่พูดต่อดิฉันให้มันตรงนั้นแต่แต่ไม่พูดต่อด้วยความแบบสงสัย แต่ไม่คิดไม่กล้าคิดต่อเอาจริงเคสนี้ไม่กล้าคิดต่อเลยไม่กล้าคิดต่อมากๆเพราะ พูดตรงๆสำหรับเราอะ มันไม่มันมีไม่กี่เคสไงทุกคนทุกคนเข้าใจ feeling ของดิฉันไหมเวลาดิฉันแบบชื่นชมพระทุกคนเข้าใจไหมเวลาดิฉันชื่นชมพระที่ดิฉันบอกดิฉันจะยกตัวอย่างว่าเนี่ยมีพระที่ มีพระที่ท่านทำงานอุทิศตนเพื่อสังคมท่านทำงานสงเคราะห์ฆราวาสเพราะว่ามันจะมีพวกแบบชอบโจมตีพระเนาะว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์มึงไปทำเรื่องเหล่านี้อะไรเนี่ยเวลาดิฉันแบบอ้างนะดิฉันก็จะพูดยกตัวอย่างอ้าวดูเคสนี่สิหลวงพ่อพยอมไงดูเคสเนี่ยหลวงพ่อพยอมท่านก็ทำทำงานทำช่วยเหลือคนนะ ช่วยเหลือคนให้มีมี อะไรอ่ะมีมีงานทำ อะไรประมาณเนี้ย สร้างคนสร้างงานเราก็จะพูดแบบนี้ เคสหลวงพ่อพยอมก็จะเป็นเคสหนึ่งที่เรายกบ่อยๆและอีกเคสหนึ่งที่ดิฉันยกบ่อยมากคือเคสหลวงพ่ออลงกต สาบานได้เลย feeling ดิฉันน่ะไม่ต่างจากพี่พุทธอภิวันหรอกที่มีรูปหลวงพ่อหลวงพี่พุทธพี่พุทธนะเขาพูดในรายการเขามีรูปหลวงพ่ออยู่ที่โต๊ะทำงานเพราะเราศรัทธาท่านไง ฟังให้ดีนะยังไม่ได้บอกว่าหลวงพ่อผิดหรือไม่ผิดอะไรนะเราจึงไม่กล้าคิดถึงเรื่องพวกนี้เลยไม่กล้าตั้งคำถามเลยว่าคนป่วยในวัดมีกี่คนของบริจาคไปไหน ซื้อมีซื้อที่ สองพัน ไร่ใครเป็นเจ้าของไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้เลยเพราะความศรัทธาอย่างเดียว เพราะความศรัทธา แล้วเป็นเคสที่ฉันยกตัวอย่างบ่อยมาก หลวงพ่อพยอมกับหลวงพ่ออลงกตเนี่ยเวลาจะพูดถึงว่าเนี่ยดูสิพระเป็นพระบวชแล้วก็ยังทำงานช่วยเหลือสังคมได้นู่นนี่นั่น ก็นั่นแหละ ก็นั่นแหละ เนี่ยแล้วพอมันมีแบบคนมาพูดเรื่องที่ลงที่ดินอะไรนี่ไงมันก็เลยนำไปสู่สู่ status ของดิฉันเมื่อวาน status ของดิฉันเมื่อวานที่ฉันที่ดิฉันลงนะครับว่า สรุปแล้วมันคือยังไงในภาพที่หลวงพ่อต้องเหน็ดเหนื่อย อยู่ทุกวันทุกวันแบบไม่รู้จักจบจากจากสิ้นเพื่อต้องหาเงินบริจาคให้ได้เพื่อไปดูแลคนป่วยกับอีกภาพหนึ่งที่มีเรื่องของที่ดิน สองพัน กว่าไร่มีเรื่องที่ดินที่ ใช้เงินบริจาคของผู้คนที่ศรัทธาในตัวหลวงพ่อศรัทธาในตัววัดมอบให้ แต่ กลับมีชื่อคนอื่นที่ไม่ใช่ชื่อวัดที่ไม่ใช่ชื่อมูลนิธิในการครอบครองอันนั้น มันไม่ได้ มันไม่ได้อันเนี้ยมันก็จึงถูกเป็นคำถามที่ฉันถามว่าสรุปแล้ววัดพระบาทน้ำพุเนี่ยเป็นวัดที่ขาดแคลนทุนทรัพย์อย่างมากในการดูแลผู้ป่วย หรือแท้ที่จริงแล้ววัดไม่ได้ขาดแคลนวัดมีเงินบริจาคอย่างเหลือเฟือ มีสิ่งของที่คนนำไปมอบให้อย่างเหลือเฟือมันคืออะไรเนี่ยตอนนี้คือคำถามในใจของดิฉันที่ดิฉันถามว่า มันคืออะไรซึ่งเราก็คงต้อง เราก็คงต้องรอให้ความจริงมันปรากฏว่า มันคืออะไร ก็รอจากไม่มาจะจากหลวงพ่อเองแต่ตอนนี้หลวงพ่อเห็นว่าหลวงพ่อท่านปิดวาจาแล้วนะคะไม่รู้ว่าเท็จจริงยังไงรอจากหลวงพ่อเองหรือไม่ก็รอจากคนในวัดว่าจะออกมาพูดเรื่องนี้ยังไง
ฟังเพลินมาก
ว่าจะออกมาพูดเรื่องนี้ว่ายังไงโดยสรุปแล้วสามารถอธิบายได้ไหมว่า เงินที่นำไปซื้อที่ สองพัน กว่าไร่เนี่ย เป็นเงินจากที่ไหนอย่างไร เป็นเงินที่มีการจัดจัดสรรปันส่วนอย่างไร เพราะทุกคน การที่เราจะมีเงินซื้อที่ สองพัน กว่าไร่ได้เนี่ยเราต้องมีเงินเท่าไหร่ หล่อนต้องมีเงินเท่าไหร่ ถึงหล่อนจะมี สามารถซื้อที่ได้เยอะขนาดนั้น หล่อนต้องมีเงินเท่าไหร่เนี่ย <laughs> พวกหล่อนต้องมีเงินเท่าไหร่ อืม ลองตีเป็นจำนวนตัวเลขสิ อืม ต้องมีเงินเท่าไหร่ ใช่แล้วก็ต้องตอบอย่างนั้นแหละเพราะเพราะเพราะฟังให้ดีนะเพราะ หลวงพ่อก่อนที่หลวงพ่อจะปิดวาจาฟังให้ดี ฟัง ต้นเขาต้นมูล สืบสาวราวเรื่องให้ดีย้ำอีกครั้งนะว่าสิ่งที่ดิฉันเอามาพูดดิฉันสรุปมาจากข่าวไม่ใช่ดิฉันนั่งเทียนพูดเองนะคะ
นะ
สรุปมาจากข่าวที่เชื่อถือได้สรุปมาจากอ่ะพี่พุทธอภิวันดิฉันคิดว่าเขาอยู่ช่องอย่างขนาดนั้นเขาไม่พูดซีซัว สรุปมาจากทนายเกิดผล สรุปมาจากหลวงพ่อเองเป็นสิ่งที่ดิฉันสรุป สรุปและเอามาเล่าให้ทุกคนฟัง อ่ะ ฟังให้ดีนะ ก่อนที่หลวงพ่อจะปิดวาจาหลวงพ่อบอกว่า ใช่หลวงพ่อเป็นคนพูดเองหลวงพ่อบอกว่าที่อันเนี้ยหลวงพ่อยอมรับนะครับว่าหลวงพ่อ ให้เงินเจ้าหน้าที่ในวัดไปซื้อจริง
อืม
เป็นวัยยาอดีตวัยยาเสียชีวิตไปแล้วด้วยแหละ อดีตวัยยา เอออดีตวัยยาและแต่แต่ไม่ใช่และแต่ ใช้ใช้ชื่อของคนเหล่านั้นน่ะจริงแต่แต่ทุกคนต้อง ทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันว่าที่ดินเหล่านั้นเนี่ยจะต้องใช้ประโยชน์ จะต้องใช้ประโยชน์เป็นประโยชน์สาธารณะต่อสังคม ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน โรงพยาบาลหรืออะไรก็ว่าไปที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมเท่านั้นและสุดท้ายแล้วที่เหล่านี้ จะต้องเป็นของมูลนิธิเท่านั้นไม่รู้แหละของวัดหรือของมูลนิธิก็ไม่รู้แต่ต้องเป็นของสาธารณะเท่านั้นปัญหาตอนนี้มันอยู่แค่ว่าที่บางส่วนหรืออาจจะหลายส่วนนะคะ ยังไม่ได้ถูกเปลี่ยนชื่อกลับมาเป็นของ มูลนิธิหรือของวัดอย่างที่คุณพี่ ท่านหนึ่ง ที่จริงพูดได้แหละวรสุดาหรือเปล่าถ้าจำชื่อไม่ผิดนะคะอันนี้ขออนุญาตพาดพิงเพราะมันเป็นข่าวแล้วเจ๊แกก็ให้สัมภาษณ์เองกับรายการของพี่พุทธอภิวรรณเจ๊แกก็พูดเองเลยว่าที่ทำพินัยกรรมไว้แล้ว เจ๊แกใช่ชื่อแกเป็นผู้ครอบครองจริงแต่ตอนนี้ทำพินัยกรรมไว้แล้ว ว่าถ้าเสียชีวิตถ้าเสียชีวิตนะคะ ที่ดินอันเนี้ยก็จะยกที่ดินอันเนี้ยกลับมาให้กลับคืนให้วัด แต่คำถามก็คือที่สังคมก็ตั้งคำถามว่า ทำไมต้องรอ ทำไมต้องรอให้เสียชีวิตและถ้าเรื่องไม่แดงมันจะเกิดอะไรขึ้น หมายถึงว่าถ้าไม่มีคนไปตั้งคำถามเรื่องเกี่ยวกับที่ มันจะเกิดอะไรขึ้นและถ้าไม่มีคนสนใจไม่มีคนตั้งคำถามมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่ ที่ดินเหล่านั้นจะไม่กลับมาเป็นสมบัติของวัดหรือของมูลนิธิอันนี้ดิฉันตั้งคำถามนะคะคุณต้องตอบ ดิฉันตั้งคำถามค่ะ ถ้าสมมติสังคมไม่ได้มีไม่ได้รับรู้ข้อมูลอันนี้ มีความเป็นไปได้หรือเปล่า ที่ที่ดิน เหล่านี้ จะไม่ถูกโอนกลับมาเป็นของวัดหรือของมูลนิธิ อันนี้อันนี้อันนี้แค่ของเจ๊วรสุดาเนี่ย ประมาณแค่เท่าไหร่เองวันนั้นน่ะเห็นที่เขาบอกอะทุกคนเท่าไหร่นะดิฉันจำจำนวนไม่ได้แต่ไอ้ที่ที่ยังหาโฉนดไม่เจอ สองพัน กว่าไร่ไม่รู้อยู่ที่ไหนเนี่ยยังหาไม่เจอนะ ยังหาไม่เจอนะ ยังหาไม่เจอเออยี่สิบไร่เองเออ อันเนี้ยอันนี้จิ๊บจอยมากของเจ๊วรสุดาเนี่ย วรสุดาเนี่ย จิ๊บจอยยี่สิบกว่าไร่ อีก สองพัน กว่าไร่ต้องไปสืบว่าอยู่ที่ไหน
อือหือ
สองพัน กว่าไร่ต้องไปสืบ ว่ามันอยู่ที่ไหน ต้องไปสืบนะคะว่ามันอยู่ที่ไหนอย่างไร โฉนดจะหายได้ยังไงอ่ะแล้วซื้อที่ไม่มีโฉนดหรือ ซื้อที่ไม่มีโฉนดหรือ ก็ต้องไปดูว่าต้องไปตามกลับมาให้หมดค่ะอันนี้ดิฉันพูดเป็นกลางๆนะว่า ต้องไปตามกลับมาให้หมด คุณต้องทำงานแล้ววัยยงวัยยาทำงานเลยไปตามกลับมาให้หมด หลวงพ่อซื้อที่ไปเท่าไหร่ไปตามกลับมาให้หมดแล้วเอามาใส่ชื่อถ้ายังเป็นถ้า ส่วนไหนหรือโฉนดไหนยังมีชื่อคนอื่นอยู่ ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนเลยไม่ต้องรอแล้วพินัยกรรมมันเปลี่ยนได้ทุกวัน พินัยกรรมเขียนใหม่ได้ต้องไม่เปลี่ยนแล้ว ต้องเปลี่ยนแล้วไม่ใช่ต้องไม่เปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยนแล้ว เอากลับมาเป็นชื่อของวัดให้หมดของมูลนิธิให้หมด ต้องไปดูค่ะ ต้องตามไปดู นะคะ เนี่ย เห็นปะล่ะ มันก็แค่นั้น อืม สั่งแล้วอร่อยมาก อ๋อหลวงพ่อพยอมเขาใช้ชื่อวัดหมดเลยค่ะโฉนดเป็นชื่อวัดหมด ของหลวงพ่อพยอม นั่นแหละตอนเนี้ยตอนเนี้ยคนในสังคมกำลังตั้งคำถามแค่ว่าไอ้เงินบริจาคที่เขาบริจาคไปหรือเขาทำบุญไปอ่ะ มันจำเป็นหรือมันเกินความจำเป็น แค่นั้นเลยที่ดิฉันเห็นหลายๆคนน่ะนะคะเขาตั้งคำถามเขาตั้งคำถามแค่ว่ามันจำเป็น จำเป็นที่จะต้องบริจาคหรือจริงๆมันไม่ได้จำเป็นและมันเกินจำเป็นด้วยซ้ำ แต่หลวงพ่อก็ยังรับบริจาคแค่นั้นเลยเขาตั้งคำถามขออนุญาตนะคะด้วยความเคารพในหลวงพ่อ แค่นั้นเลย แค่นั้น ใช่เพราะว่าทุกคนก็ ทุกคนก็ บางวัดบางวัดอันนี้อันนี้ไม่ได้พูดถึงวัดพระบาทน้ำพุนะบางวัดฟังฟังปากดิฉันให้ดีบางวัดดิฉันแอบได้ข้อมูลมาบางวัด ไม่ใช่ย้ำว่าไม่ใช่วัดพระบาทน้ำพุนะคะบางวัด ซึ่งไม่ใช่วัดพระบาทน้ำพุเจ้าหน้าที่ในวัดอะ ทำงานอะไรถึงมีเงินซื้อสลากพัด งวดหนึ่งหกร้อยเจ็ดร้อยใบ
อืม
ทำงานอะไร แล้วมึงอยู่ในวัดนี่คือมึงเล่นลอตเตอรี่ฉ่ำเลยหกร้อยเจ็ดร้อย คืออะไรดิฉันได้ข่าวมานะคะ แต่ไม่บอกว่าวัดไหน ย้ำว่าบางวัด <laughs> ไม่ใช่วัดพระบาทน้ำพุอืมเออเลิศ จบ มึงเอาเงินมาจากไหนวะมึงทำงานวัดแต่มึงซื้อกองสลากมึงซื้อสลากพัดเดือนหนึ่งห้าร้อยหกร้อยใบ
เป็นเจ็ดหมื่นเลยนะเป็นแบบเจ็ดหมื่นกว่าเลยนะ
เออก็ห้าร้อยหกร้อยใบอ่ะ
เออห้าหมื่นอะ
เออ นั่นแหละ ก็นั่นแหละ เออนะคะทุกคน นะอืม อืมนะคะ เอามีคนบอกว่าเอามาจากตู้บริจาคไม่รู้เหมือนกันแต่ดิฉันไม่บอกนะว่าวัดไหนย้ำว่าไม่ใช่วัดพระบาทน้ำพุนะคะอืมนั่นแหละ อ่ะกดตะกร้าก่อน สามพันหกร้อย เดี๋ยวเล่าอีกไปกดตะกร้าก่อนอ่ะพักโฆษณากดตะกร้าก่อนกดตะกร้าก่อนเร็วทุกคนกดตะกร้าก่อนดิฉันขายได้ถึงแค่เที่ยงคืนช่วยกดตะกร้าก่อนเดี๋ยวมาคุยอีกซื้อแล้วนะคะขอบคุณค่ะช่วยสั่งทุเรียนทอดหน่อย
อ๋อมันตัดแค่เที่ยงคืนเหรอ
ใช่มันต้องตัดแค่เที่ยงคืน
อ่าทุกคนกดแล้วกดแล้ว
กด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 
เดี๋ยวเมาอีก
อย่าไปตามกระแสไม่ตามกระแสค่ะอันนี้สรุปมาจากไม่ตามกระแสเลยไม่ต้องกลัวว่าจะตามกระแส เข้าใจ เข้าใจความรู้สึกของคนที่รักศรัทธาเทิดทูนเชื่อมั่น ดิฉันเห็นเปิด ติ๊กต็อก ดิฉันก็เห็น เชื่อมั่น เชื่อมั่น เข้าใจความศรัทธาความเชื่อมั่นอย่างที่อาจารย์ตินพูดอะถูกเลยความศรัทธาเชื่อมั่นมันเป็นเรื่องส่วนตัว ยังเป็นเรื่องส่วนตัว อันนี้พูดถึงบางเคสนะ บางเคสนะ ทำผิดชัดเจนเลย จนแบบเจ้าหน้าที่จะเอาเข้าเรือนจำแล้วมันก็ยังมีสิทธิศิษยานุศิษย์ไปแบบ ไปรอกราบอยู่สองข้างทางก็คนศรัทธาเชื่อมั่นอันนี้อันนี้ไม่ว่ากันเข้าใจ เข้าใจและดิฉันไม่มีปัญหากับความศรัทธาของใคร ดิฉันเคารพความศรัทธาของพวกคุณทุกคนแต่ว่าประเด็นที่เรากำลังพูดมันเป็นประโยชน์ของพระศาสนามันเป็นเรื่องของพระศาสนาที่เราต้องช่วยกันติดตาม ที่เราต้องช่วยกันติดตามและทำทุกอย่างให้มัน สะอาดสว่าง และมันจะได้สงบ ไม่งั้นมันก็ไม่สงบ เพราะมันก็จะมีเพจที่ ขุดคุยตั้งคำถามเรื่องนู้นเรื่องนี้ซึ่งดิฉันว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่ชี้แจงซะมันจะจบและมันจะต้องไม่ไม่ต้องมีคนมาลือมาทำข่าวลือ เสียงลือเสียงเล่าอ้างมันเยอะ ทุกคนเสียงลือเสียงเล่าอ้าง คนลพบุรีรู้คนลพบุรีรู้